นี่คือกุญแจของ All New Triton SingleCab ตัวใหม่นะครับ แล้วก็อยู่กับ Golf Mitsu Super Pro นะครับ
และโจมิสโซเอ็มพีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราพามาชม All New Triton SingleCab ตัวใหม่ มีอะไรเปลี่ยนจากเดิมบ้าง พาไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ กับกุญแจรีโมทโอ้โหมาเป็นรีโมทแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถปลดล็อกที่รีโมทได้เลยนะครับ โดยจะมีไฟกระพริบขึ้น ที่ตัวรถแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังต้องเสียบเนาะแล้วก็เหยียบคลัตช์ค้างแล้วก็ สตาร์ทได้เลยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองขับกันนะครับ ก็รุ่นนี้ก็มาหกเกียร์ เดี๋ยวลองนิดนึงคลัตช์ เฮ้ยแบบ นิ่มอ่ะ เกียร์ไม่สั่นเลย โอ้โห เนี่ยดูดิ นิ่งกริบ นิ่งกริบเลยนะครับ มากดลองเครื่องหน่อยสิ อ้าวลืมคาดเดียวอีกแล้ว เสียงคนละเสียงกับตัวยก ไปกันต่อ การเลี้ยงคลัตช์คล้ายๆตัวเดิมนะครับ ก็ยังมีจังหวะที่ แบบ ต้องคอยเลี้ยงกันนิดนึงนะ เพราะมาไวเหมือน คล้ายๆเดิมนะ มาไว โอ้มาไวพอเดิมเลย การอัตราเร่งนะครับก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แรงบิด มันก็จะพอๆกับตัวเดิมแหละ อ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้กันบ้าง แล้วเข้าเกียร์ถอยหลังของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนิดนึงนะ รุ่นนี้เวลาเข้าเกียร์หลัง มันใช้การ shift เนาะ shift ขึ้น โยกไปทางเกียร์หนึ่ง นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะพ่นได้ นอกนั้นเกียร์ สี่ มันก็จะมี สี่ High นะ สี่ Low เนี่ยหมุนปุ๊บมันจะมีขึ้นที่หน้าปัดโชว์กระพริบ ว่าจะเข้าขับสี่หรือยังไงนะครับ แต่ โฟร์ แอล เนี่ยต้องจอดนิ่งสนิทเนาะแล้วก็เข้า อืมก็ยังเหมือนเดิม ระบบ โฟร์ Wheel ไม่ได้ต่างจากตัวขับเคลื่อนสี่ล้อของตัวที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้แบบตัวเดิมมันก็โอเคอยู่แล้วอ่ะ ก็มี diff lock มีอะไรพวกนี้ต้องใช้ตอนที่อยู่ใน โฟร์ Low ด้วยนะครับ เนี่ยแต่ถ้าจอนี่ถือว่าแบบโอเคเลยนะ มีเข็มทิศให้ด้วย โอ้โห เอ็ม เอ็ม Link เชื่อมต่อได้นะครับ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้แต่ต้องเป็นเชื่อมสายนะ แล้วจอตัวนี้ให้ สิบ นิ้ว ใหญ่กว่าตัวขับสอง ตัวท็อปอีกนะ ตัวขับสองเกียร์ไอ้สี่ประตูอ่ะ โอ้โห มาให้คุ้มๆเลยนะครับ
และนี่คือโฉมหน้าของรถ All New Triton Single Cab ใหม่ของเรานะคะ สวยดุดันกันไปเลยเนาะกับกระจังหน้าที่เป็นขนาดใหญ่นะ ตัวชิลตัวนี้ก็จะเป็นดำด้านนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเมทัลลิกทั้งหมด ตัว manual นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ในสีขาวนะคะ แล้วก็สีเมทัลลิกทั่วไปเนี่ยก็จะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ ส่วนในเกียร์ออโต้เนี่ยจะเริ่มอยู่ที่สีขาว เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็สีเมทัลลิกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ ตัวตอนเดียวของเราตอนนี้ทำมาทั้งหมดสี่สีเลย ก็คือจะมีสีขาว สีเงิน สีดำ และสีเทาดำนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือสีเทาดำ Graphite Grey นะคะเนี่ยเรามามาดูนะ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะคะ เป็นฮาโลเจนเนาะ ไฟเลี้ยวครบถ้วน ไฟตัดหมอกมีการรองรับให้ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างที่บอกว่ากระจังหน้าดูขนาดใหญ่สวยงาม แล้วก็สลักโลโก้ตัวนี้เลย Mitsubishi แหมเรามีลูกเล่นติดตัวโลโก้หน้าเพิ่มเติมในบล็อกนี้ได้ด้วยนะคะ
สำหรับล้อของรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็นล้อกระทะขนาด สิบหก นิ้วนะครับพร้อมยางที่เป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ซี นะครับตัวนี้มาตรฐานจะมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีร่องนะเป็นร่องแบบเหมือนพวกไว้เสริมอุปกรณ์ตกแต่งพวกซุ้มล้อได้เหมือนตัวยกสูงสี่ประตูเลยนะไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างมีติดมาให้แบบนี้เลยกระจกด้านข้างนะครับก็จะเป็นพับปรับมือนะครับแต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ได้ดีขึ้นกระจกยังเป็นปรับไฟฟ้าอยู่ส่วนมือจับตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านด้วยนะแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือตัวการตกแต่งของด้านข้างเป็นสีดำด้าน นี่อยู่มีโลโก้มิตซูบิชิเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ
โอ้และในส่วนของตัวกระบะในการเก็บของนะคะ ตัวนี้ก็สามารถถอดได้ในกรณีที่เราจะติดคอกเสริมอะไรก็ตามเนาะสามารถถอดเก็บได้ถ้ามันเกะกะนะคะ แล้วก็หูมัดลังต่างๆเนี่ยเขาก็จะแนบเข้าไปเว้าเข้าไปแบบนี้เพื่อความเรียบร้อยสวยงาม สำคัญคือพื้นที่ใช้สอยเก็บของเนี่ยหูมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากๆนะคะ ด้วยอ่า สองพันสามร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะคะ คูณกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบมิลลิเมตรเลย ความจุแบบเต็มที่สามารถบรรจุตัวตะกร้าตลาดไทยได้ถึง สิบสาม ลังเลยนะคะ แล้วก็ยัง turn ได้ด้วยเนาะ เพราะว่าของเราเนี่ย มาด้วยเชสซีที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เหล็กแกร่งขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็แหนบเนี่ยมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน ถ้าเราไม่ได้บรรทุกอะไรเลยเนี่ยแหนบก็จะทำงานเพียง สอง ตัวก็ทำให้ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลด้วยค่ะ
นี่ส่วนฝาเปิดกระบะท้ายนะคะ ก็เปลี่ยนจุดล็อกเป็นแบบซ้ายขวานะ เป็นแบบงับนี่เลย เพื่อเพิ่มความแน่นหนานะคะ ในการบรรจุสัมภาระได้โหแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
และภายในจะให้มาเป็นเบาะหนังไวนิลสีเทาแบบนี้เลยพร้อมมีช่องเก็บของนะครับอยู่ตรงนี้ให้ด้วยลิ้นชักเก็บก็ยังมีให้เท่ากับเก็บได้สองที่เลยนะครับแล้วก็แน่นอนมาพร้อมเครื่องเสียงก็เตรียมจอรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้ด้วยนะครับระบบแอร์มีให้ครบถ้วนนะครับนี่ข้างล่างมีช่องเสียบทั้ง ยู เอส บี Type A และ Type C แล้วก็ยังมี Differential Diff Lock ด้วย โอ้โห ไว้ลุยแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ แน่นอนเกียร์จะเป็น หก เกียร์นะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ใช้การยก shift ขึ้นตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าเกียร์ถอยหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนระบบ four wheel เป็น Easy Select four wheel drive นะครับ มีทั้งขับ สอง ขับ สี่ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนระหว่างขับ แล้วก็มี four low ให้ด้วย เบรกมือเป็นก้านแบบรถนี่รถสี่ประตูรถเก๋งกันเลยนะครับ ที่เท้าแขนมีให้พร้อมนะพวงมาลัยเป็นไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ส่วนตรงนี้คือตัวแสดงสถานะของถุงลมนิรภัยฝั่งข้างคนขับ เพราะว่าแอร์แบ็กฝั่งข้างสามารถปิดได้ด้วยเผื่อเรามีเด็กเล็กนั่งด้วย เราสามารถเอาคาร์ซีทมาติดตั้งฝั่งข้างคนขับตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับ เครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับ ก็แน่นอนต้องมาพร้อมเครื่อง สองพันสี่ นะครับ Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า วี จี Turbo นั่นเองนะครับ ก็ให้แรงม้าโหบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนนะครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือเชสซีแบบ Mega Frame นี่โอ้โห บอกเลยว่าใหญ่โตนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะด้วย แล้วก็ยังมีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ เพราะใช้เหล็กที่เป็น High Tensile Steel ในการทำขึ้นมานั่นเองนะครับ
พิเศษนะคะ จองวันนี้จนถึงภายในสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด สิงหานี้เท่านั้น จะได้ตัว Wheel and Tire Package มูลค่า สองหมื่น บาทในการเปลี่ยนล้อและยางให้แต่งสวยซิ่งๆกันไปเลยค่ะ
โอ้โห ก็จัดสวยๆนะครับ ตามแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ สองหมื่น บาทกันเลยนะครับ และแน่นอนถ้าโทรมาหาเรานะครับ ก็จะมีการเช็คสิทธิพิเศษต่างๆ เพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะ ว่ามีอะไรที่สามารถได้เพิ่มอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สนใจโปรดีๆ แล้วสวยๆ แบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจมิสซูเอ็นทีนะคะ
แล้วก็มิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
โจกับพี่ก๊อฟลาไปก่อนค่ะ
ไปแล้วครับ